ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนา
โอ้โหคมเป๊บ แหลมเป๊บเลยท่านผู้ชม นี่คือ หน่ออินทผลัมเนื้อเยื่อสายพันธุ์อาเมดดาฮานนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามคือบางคนบอกว่าโหสูงท่วมหัววิเชียรแล้วไม่ใช่ครับผมผมเอามาวางอยู่บนถัง <laughs> เอาให้ชัดเอาให้ชัดคือเห็นชัดๆตรงนี้นะ ท่าน คุณจักราวุธ บุญธัญกรนี่ที่ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีท่านสั่งเข้ามานะครับซึ่งก็สั่งมาหลายหน่อเรื่อยๆทยอยทยอยสั่งมาเรื่อยๆนะครับอ่าตอนนี้ผมจัดในราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ให้นะครับ ราคาหน่อละเนี่ยหน่อละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมกับค่าขนส่งไปด้วยซึ่งค่าขนส่งก็น่าจะหลายบาทอยู่นะ ก็จะใส่ถังหนึ่งใบใส่ไปหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งครอบไปเป็นสองใบ แล้วก็ขนส่งตอนนี้ค่าขนส่งขึ้นไปหน่อยเป็นภาระวิเชียรไปนะครับนุ่นผู้เชี่ยวชาญในการขุดของกระผมเดี๋ยวให้บิ๊กเขาเป็นภาระให้หน่อยให้ดูว่ารากขนาดไหนเป็นไงรากนี่ รากเต็มเลยผู้ชมนะเกิดมาเต็มเรียบร้อยปลอดภัยคือ นะท่านผู้ชมนะขนาดเนี้ย รากของเขาเยอะแยะมากมายขนาดนี้เอาเอาตั้งเหมือนเดิมตั้งเหมือนเดิมนะครับดูคอดูคอดูใบระวังโดนตานี่ท่านผู้ชมครับ ดูคอเขาซะยอดเขาออกมาสวยเลยนะแทงยอดออกมาสวยแล้วก็ตอนนี้ใบของเขาเริ่มที่จะดีดเข้าทรงแล้ว นะครับแรกๆเนี่ยใบของเขาต้นของเขาอาจจะเอียงๆนะเอียงเอียงหน่อยตามสภาพของหน่อแต่พอเขาออกมาเจริญเติบโตคือตอนเนี้ยเป็นแบบนี้เดี๋ยวเวลาท่านเอาไปปลูกนะครับ เวลาท่านเอาไปปลูกเนี่ยท่านเอาดินออกนะเปลี่ยนดินซะ ใช้ดินของท่าน นะครับแล้วก็ตั้งให้ตรงตอนนี้เอียง <laughs> เอียงแบบนี้ท่านอย่าไปสนใจ นะครับตั้งให้ตรงนะครับพอตรงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็เนี่ยตอนนี้ใบของเขาเริ่มทำ เริ่มทำสวดทรงให้เป็นต้นแล้ว แล้วพอไปลงดินของท่านเนี่ยรากได้เดินดีโอ้โหสวยงามเลยล่ะนะครับ คือไปถึงนี่ผ่าเลยนะผ่าถังเลย เนี่ยถังเนี่ยไม่ต้องเสียดาย ผ่าถังซะนะครับผ่าถังแล้วก็ดินที่มันแข็งๆเปลี่ยน นะครับใส่ดินดีของเราไปเอาลงปลูกซะรดน้ำดำหัว <laughs> สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอ้าว เดี๋ยวก็จะจัดการในการที่จะใส่ถังไปเพื่อจัดส่งให้ท่านอ้าวน้องบิ๊กจัดการให้หน่อย เดี๋ยวเอาถังหนึ่งใบมา ถังหนึ่งใบมาแล้วก็ยกใส่ไปแล้วก็เจาะรูเจาะรูทำลายถังให้เรียบร้อยเพื่อทำการอ่าเดี๋ยวรวบใบก่อนรวบใบก่อนอ่านั่นแหละเอาหน้าเชือกนั่นแหละอ่า นะครับระวังที่มือรวบใบนะครับ รวบใบซะ ที่ ใช้ยางยืดเนี่ยหนึ่งคือเป็นการรักษา คือจะไม่ทำให้ผิวของต้นไม้เนี่ยเสียหายอ่าระวังระวังระวังดีดใส่มือนะปึ้งเนี่ย เป็นเรื่องเลยนะนี่อ่ามัด เดี๋ยวมัดสองเปลาะเปลาะบนอีกเปลาะหนึ่งนะอ่ามัดไประวังมือหนามคมอ่ะนะ นะครับไปถึงท่านท่านก็ปล่อยออกเลยนะ เออไปถึงท่านท่านก็ปล่อยอ่ะละพอนะพอแล้วพอแล้วอยู่แล้วเออ นะครับอีกเปลาะหนึ่งส่วนบนเดี๋ยวส่วนบนอีกเปลาะหนึ่ง สวยบาโอ้โหใบนี่สวยงามมากนะท่านผู้ชมนะครับ นี่คืออินทผลัมสายพันธุ์อัมเอสดาฮานนะท่านผู้ชมนะคืออัมเอสดาฮานหน่อหน่อเนื้อเยื่อ แต่หน่อเนื้อเยื่อเอาขึ้นไปเออหน่อเนื้อเยื่อนี่จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเขามา เกิด เขามาเกิดเขามาขยายนะครับ นะเขามาเกิดเขามาขยายอยู่ในอ่าอยู่ในสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศบ้านเรา เขาก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีเขาก็จะได้คุณลักษณะที่ดี นะครับปรับสภาพเข้ากับ สภาพบ้านเราได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยท่านเอาไปปลูกโอ้โหดีเลยครับ อันนี้ดียิ่งกว่าดียิ่งกว่าต้นเนื้อเยื่อที่มานะ คือสภาพความแข็งแรงของเขาเนี่ย หนึ่งก็คือเนี่ยเขาได้มาเจริญเติบโตนะครับได้สารอาหาร ได้สภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวใส่ถังเลยนะครับ อ่านั่นแหละระวังหนามนะตัดหนามไปนะท่านผู้ชมนะ นี่ให้เห็นให้เห็น ถังมาหนึ่งใบ นะครับแต่ท่านไม่ต้องเสียดายเพราะว่าผมจะเจาะแน่นอน <laughs> ระวังมือนะระวังหนีบมือเออใส่ลงไปหนึ่งใบอ้าวกดไปเลย กดไปเลยให้ถึงถังก้นถัง ให้ถึงก้นถังตอนนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ ถังยังได้ขนาดใบนี้อยู่นะครับท่านสั่งมาเฮ้ยยังไงผมก็ส่งให้ท่านได้ เนออ่าได้อ่าสปริงดึงดังดึงดังอ้าวนี่แหละเดี๋ยวก็จะครอบแบบนี้ นะ ครอบแบบนี้สองใบแบบนี้ส่งไปเดี๋ยวจะเจาะรูเจาะรูเพื่อที่จะยึดถังยึดถังยึดต้นให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดรูระบายอากาศหายใจ <laughs> นะอ้าวนะครับ หลังจากเจาะรูแล้วท่านผู้ชมนะเจาะรูเดี๋ยวเราก็จะยึดถัง นี่ถังข้างใน ที่ใส่ต้นอินทผลัมหน่ออินทผลัม นะครับกับถังข้างนอกให้อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดไม่ให้เลื่อน นี่ ต้องป้องกันนะครับป้องกันดินป้องกันดิน นะอย่างดีเลย อ่าทะแยงอย่างนั้นถูกต้อง ครับผมแต่แจ๋วมาก อ่า เดี๋ยวส่งขนส่งไปนะครับให้คุณจักราวุธ แล้วนี่ก็คือผลสดอินทผลัมอเมดาฮานนะครับรุ่นพิเศษนะจ๊ะท่านผู้ชมนะไอรุ่นนี้เนี่ยผมเรียนท่านไปแล้วว่าเนี่ยครับลูกเขาใหญ่สีเขาสวยเห็นไหมท่านผู้ชมลูกเขาใหญ่สีเขาสวยเชียวนะครับนะผสมมาอย่างดีหวานกรอบอร่อยเนื้อเขากรอบฟูหนาเออนะครับรุ่นใหม่รุ่นพิเศษของเรารุ่นนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าเนื้อหวานกรอบสดชื่นชื่นใจอร่อยหวานนะครับอร่อยมากๆเลยที่สำคัญก็คือลูกของเขาเนี่ยกรอบฟูเนื้อกรอบฟูท่านผู้ชมนะฮะ เป็นสายพันธุ์อินทผลัมอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยน่าสนใจควรที่จะมีปลูกไว้ <laughs> นะท่านผู้ชมนะควรที่จะมีปลูกไว้นะครับการดูแลบำรุงรักษาโอ้ยไม่ยากนะลูกของเขานี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นละสีสวยเชียวนะครับท่านกัดเข้าไปนี่กรอบเลยล่ะท่านผู้ชมกรอบฟูเลยไม่ผิดหวังละสายพันธุ์นี้ท่านผู้ชมนะอัมเอสดาฮานท่านผู้ชมอัมเอสดาฮานนี่รุ่นพิเศษรุ่นพิเศษ ฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยผมยังให้ท่านในราคาพิเศษกันอยู่นะท่านผู้ชมนะราคาพิเศษอยู่ฟรีค่าส่งไปเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากให้ท่านดูผลของเขาสวยๆไปก่อน <laughs> นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นหน่ออินทผลัม เนื้อเยื่ออเมดาฮานะท่านผู้ชมนะ โอ้โหโอ้โหหนาม <laughs> นะครับโตแล้วท่านผู้ชมครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแล้วโตแล้วแล้วก็ท่านเอาไปขยายได้เลยนะเอาไปปลูกลงดินเนี่ยยิ่งพุ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ นะครับเป็น หน่อที่แยกมาจากต้นแม่เนื้อเยื่อตอนนี้ต้นแม่เขาหกปีแล้วนะครับ ออกลูกมาเนี่ยโอ้โหหวานกรอบอร่อยเลยนะสีสันสวยงาม นะแล้วก็แยกมานะครับแยกมาเนี่ยตอนนี้แปดเดือนแล้วเนี่ยออกมานี่แปดเดือนแล้วรากเดินเป็นอย่างดีนะครับคนใหญ่คนอวบสวยงามให้ท่านเป็นเจ้าของได้นะท่านผู้ชมนะเอานี่แหละให้เห็นเดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าสวยขนาดไหนท่านผู้ชมดูกันชัดๆเลย ให้ได้เห็นว่านะครับเขาสวยขนาดไหนเนี่ยนะแตกยอดแตกใบเป็นอย่างดีสวยงามเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ให้ความเจริญเติบโตแบบนี้นะ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านเอาไปไม่ต้องกังวลแล้วนะครับได้ของดีไป นะเอาของดีไปปลูกเถอะนะครับ เอาของดีไปปลูกแล้วจะไม่ผิดหวังนะให้ท่านได้สบายใจนะครับนี่ เป็นหน่ออินทผลัมนะท่านผู้ชมนะหน่อคือแยกมาจากต้นแม่เขานั่นแหละ <laughs> นะเอาลงดินแล้วจะโตไวกว่านี้ตอนนี้รากเขาเนี่ยวนอยู่ที่นะนะครับที่ก้นถังนั่นแหละ นะรากวนอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละท่านผู้ชมครับ ว่ากันมานะ สั่งกันมา จะได้ของไปนะ อันนี้ผมส่งขนส่งให้ท่านได้อยู่ท่านผู้ชมนะค่าส่งแพงหน่อยเป็นภาระของผมไป นะครับเป็นหน้าที่ของผมเป็นภาระของผมไปค่าขนส่งแพงหน่อย แต่ก็ไปถึงมือท่านอย่างปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม นี่ หน่อเนื้อเยื่ออินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีแล้วก็สายพันธุ์ที่ มีเกณฑ์ส่งออกได้ด้วยนะครับนั่นก็คืออัมเอสดาฮานท่านผู้ชม <coughs> นี่สายพันธุ์อัมเอสดาฮานเกณฑ์ส่งออกได้เพราะว่ามาตรฐานในเรื่องของรสชาติสีสันโอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาดูในเรื่องของการ ดู การดูแลให้ดีนะครับการดูแลให้ดี เอาละท่านผู้ชมครับ นี่คือ ความสวยงาม ของหน่ออินทผลัมนะครับอัมเอสดาฮานะเนื้อเยื่อนะท่านผู้ชมนะ นี่เรานำมาชำเป็นที่เรียบร้อย นะครับแตกยอดแตกใบสวยงามนะวันนี้ก็ถือว่า หลายเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้ว ให้ความงอกงามเจริญเติบโตเต็มที่แบบนี้ นะครับที่สำคัญคือไปถึงมือท่านเนี่ยนะ โอ้โหนี่แล้วผมจะใส่ถังไปกี่ถังอะเนี่ยสูงขนาดนี้ นะสูงมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าอย่างเต็มที่ก็สองถังนะท่านผู้ชมนะ สองถังนะส่งไกลๆเนี่ยส่งไปได้นะครับ นี่ อ่าคนใหญ่คนอวบเนี่ยเป็นแล้ว นะครับนะเจริญเติบโตเจริญงอกงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้ ไม่มีห่วงไม่มีห่วง นะไม่มีห่วงแล้วไม่มีคำว่าผิดหวัง นะครับเอาไปไม่ต้องเสี่ยงแล้วท่านผู้ชมนะ แตกใบแตกยอดแตกยอดขนาดนี้นะครับแตกใบแตกยอดขนาดนี้แหละใช้ได้เลยนะครับสวยงาม ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ กำลังสวยกำลังงามแตกใบขนนกแตกหนามแล้วด้วย เป็นหนาม <laughs> เป็นหนามแปลว่าอุดมสมบูรณ์อย่างดีนะครับนี่ฮะสายพันธุ์อัมเอสดาฮานนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆใกล้ชิดกันจะได้รู้ว่าสวยงามปานใดอ่านะครับนี่ฮะต้นใหญ่ๆต้นสวยๆ จัดกันไปนะครับจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่กันไป ห้าวันนะครับไม่เกินวันที่ห้ามกราคมนะโปรโมชั่นนี้จัดให้ท่านไปได้เวลาได้อายุเขาอ่ะท่านผู้ชมนะ นะครับได้อาหารได้น้ำดีๆเขาจะโตไวๆต้นเขาโตต้นเขาใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ จัดโปรกันไปเลยนะครับจัดโปรกันไป ได้สายพันธุ์ดี นะครับอินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานนะนี่ต้นสวยต้นใหญ่แล้วนะ แตกใบขนนก <laughs> เป็นหนามเลยนะครับ แตกใบขนนกเป็นหนามเลยนะให้ท่านได้ชมความงดงามของเขา รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังละนะครับ แล้วก็นำมาจัดเป็นโปรโมชั่น ในช่วงของขอบคุณนะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กัน ต้อนรับปีใหม่กัน นะครับโปรโมชั่นนี้สิ้นสุดแค่วันที่ห้าพอนะหลังจากนั้นก็ปรับเข้าสู่โหมดภาวะปกติของทางสถานี <laughs> เหมือนเป็นภาวะฉุกเฉินยังไงชอบคนนะครับอ่ะ นี่ท่านผู้ชมนะ อัมเอสดาฮานคือสายพันธุ์นี้เนี่ยคนเขาชอบทานกันมากเพราะว่ามัน รสชาติเขาหวานฉ่ำอร่อยรสน้ำอ้อยเลยเขาบอกนะครับ แล้วก็เนื้อเขากรอบๆนะเนื้อกรอบ เนื้อกรอบเลยอร่อย นี่ สีสวยด้วยของเราอ่ะ <coughs> ของเราสีสวย ของเราสีชมพูออกโอรสโอรส เข้มเลยเห็นแต่ไกลนี่โอ้โหน้ำลายหกเลยอยากทานแต่บางคนเห็นแต่ไกลว่าโอ้โหอยากเก็บไว้ดูไม่ได้ถึงเวลาเขาสุกเขาก็จะออกสีดำนะท่านผู้ชมนะเออ นะครับแต่ว่าตอนที่แก่จัดเนี่ยนะสีของเขาชมพูโอรสสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม ได้เห็นกันไปเอ้า ต้นขนาดนี้แหละสวยขนาดนี้แหละ <coughs> จัดกันไปขนาดนี้แหละนะนะครับท่านผู้ชม <coughs> สั่งกันเข้ามาแล้วก็ทยอยจัดส่งกันไปนะครับความผิดหวังไม่เป็นของท่านอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นของดีนะเป็นของดีระยะยาวยิ่งดีนะ เอาไปกระจายขยายเองนะอ่าโปรโมชั่นจัดกันไป นะครับจัดโปรโมชั่นตามที่เห็นในหน้าจอเนี่ยนะผู้ชมนะ นะครับ สองต้นแถมหนึ่งต้นอ้าวเอาชัดเลยชัดเลยนะเอาชัดๆเลยนะ อ่าสองต้นแถมหนึ่งต้น <coughs> แค่วันที่ห้าเท่านั้น <coughs> โปรโมชั่นนี้จัดได้แค่วันที่ห้าเท่านั้นนะครับถึงวันที่ห้ามกราคมให้เท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าอัมเอสดาหารสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีครับผม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สองต้นนี้เนี่ยเรียนท่านว่าเขาเป็นรุ่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะ สองต้นนี้อยู่ในรุ่นเดียวกันเพาะพร้อมกันนะครับ อ่าเพาะพร้อมกันนะแต่ว่าต้นที่ผมนำลงปลูกเนี่ยในด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ที่ผมนำลงมาปลูกเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าโคนเขาใหญ่ ขยายทรงพุ่มของเขาออกแล้วนะครับรากเขาเดินไงท่านผู้ชม อัมเอสดาฮานตัวเมียนะ นี่รุ่นเดียวกัน นะครับ คือถ้าท่านนำลงไปปลูกในพื้นดินของท่านเนี่ยมันจะโตไวขนาดนี้ท่านผู้ชมเนี่ยฮะอัมเอสดาฮาน ได้โตไวแต่ว่าต้นนี้เนี่ยยังอยู่ในถุงอยู่นะ ยังอยู่ในถุงเนี่ยรากของเขาพยายามเดินเห็นไหม รากของเขาพยายามเดินออกไปไกลเลยแต่ว่าเวลาเราจะส่งให้ท่านเนี่ยเราก็ต้อง ยกขึ้นมา รากเขาก็ลอยเดี๋ยวเราต้องตัดรากอีกนะครับชะงักนิดนึงชะงักการโต แต่พอไปถึงท่านแล้วท่านเอาไปลงปลูกแล้วเนี่ยเนี่ยเขาทรงพุ่มเขาจะแตกขนาดนี้ แตกทรงพุ่มโคนก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นปักปักปักแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยกันไปเนี่ยโอ้โหโตไว นี่แหละครับ อ่าเผลอๆเดี๋ยวปีหน้าได้เห็นจันทร์แล้วนะเนี่ยไวๆเงี้ยปลูกแบบเนี้ยให้ดีๆไม่ต้องมีสูตรเยอะขุดหลุมลงไปลงดินเลยนะครับ ตามวิเชียรเนี่ย <laughs> คนขี้เกียจ <laughs> นี่ฮะท่านผู้ชมนะ เห็นนะฮะ จะนะจะได้เห็นว่าโตไวนะครับเนี่ยลงพอลงปลูก นี่ของผมนะของผมปลูกผมก็กระจายของผมไป ท่านได้ไปท่านก็ของดีคือของดีเราต้องแบ่งกันไปบ้างนะครับนี่ฮะ อัมเอสดาฮานะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คนต้นคนเขาใหญ่นะครับ โคนเขาใหญ่โคนเขาอวบโคนเขาสวยนะครับแตกใบขนนกเห็นไหมเป็นหนงเป็นหนามแล้ว นี่แหละพร้อมที่จะเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว ย่นระยะเวลาของท่านไปเนี่ย ปีกว่ากว่าเยอะด้วยจะเข้าสองปีแล้วนะครับ ต้นถึงได้ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าอยู่ในถุงเฉยๆออกนอกถุงแล้วเหอ นะครับเอาไปนี่ตัดถุงหน่อยนะท่านผู้ชมนะตัดถุงออกแล้วก็เอาลงหลุมปลูกเลย จะได้โตไวนะจะได้โตไวนี่ นะครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดนะฮะอัมเอสดาฮาน เป็นเอกลักษณ์ของผลสดของเรานะครับรุ่นพิเศษอัมเอสดาฮานเป็นสายพันธุ์อินทผลัมปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเติบโตเจริญเติบโตเข้ากับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของบ้านเราได้สีสวยลูกใหญ่อย่างนี้เห็นไหมท่านผู้ชมสีออกชมพูโอรสโอรสสวยเชียวล่ะนะครับเนื้อหนาหวานกรอบอร่อยชื่นใจเลยนะครับชื่นอกชื่นใจกันเลยนะฮะเห็นสวยๆแต่ไกลนี่โอ้โห ไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสายพันธุ์อินทผลัมอัมเอสดาฮานให้เห็นผลผลิตของเราเออคนไทย พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาต้องได้ของดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเจริญเติบโตมาปรับเข้ากับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศบ้านเราแล้วก็เขาก็จะสวยอย่างนี้เห็นไหมนะนะใครได้ชิมใครได้ทานก็ติดใจเลยนะครับโอกาสดีนะโอกาสดีสวยๆที่หน้าบ้านสวยๆที่ ร้านของท่านสวยๆที่สถานที่ท่องเที่ยวของท่าน สวยๆอยู่ที่คาเฟ่ของท่านโอ้ยน่าไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญว่าได้ชิมเองนะยิ่งอร่อยนะนะได้ไปทุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมให้ได้เห็นกันนี่ฮะ ลูกเขาใหญ่นะเขาเป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่เนื้อหนาหวานกรอบอร่อยคนติดอกติดใจกันนะครับได้ทานแล้วก็จะติดใจนี่ของดีนะท่านผู้ชมครับผลไม้อร่อยผลไม้ดีเป็นของไทยของเราแล้วท่านผู้ชมครับ แล้วนี่ต้นของเขานะท่านผู้ชม ต้นที่กระผมจัดนะนำมาโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่กันนะวันนี้ถึงห้ามกราคมเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ราคาต้นเท่านี้ซื้อสองต้นแถมหนึ่งต้นฟรีค่าส่งนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเพิ่มเติม ต้นใหญ่คนละรุ่นกันอันนี้รุ่นใหญ่นะอันนี้รุ่นใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่ นะครับอัมเอสดาฮานรุ่นใหญ่ตรงนี้นะได้ต้นใหญ่ๆเห็นไหมละสวดทรงองค์เอวเขานี่สวยงามเชียวละท่านผู้ชมนะครับในราคานี้ไม่ผิดหวังต้นเขานี่แข็งแรงนะต้นแข็งแรงสวยงามเลยเขียวปีเลยใบก้านของเขานี่แข็งแรงมากนะครับรากของเขาเดินดีเลยล่ะท่านผู้ชม รากใหญ่แล้ว เอาไปลงปลูกแล้วจะเขาเรียกว่านะแต่งกิ่งก้านสาขาของเขาออกมาอย่างรวดเร็ว นะเวลาที่เรานำไปปลูกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตเพราะว่ารากเขาได้เดินดีแต่ตอนนี้เขาถูกจำกัดพื้นที่เนี่ยผมมีเสียงเอฟเฟกต์ประกอบไม่เป็นไรนะ <laughs> เปิดประตูนะสตูเขาบอกสตูของวิเชียรทำไมเสียงรบกวนเออเปิดประตูครับรับอากาศเย็นๆเวลายามเช้านี่นะครับท่านผู้ชมเอ้านี่อ่าสายพันธุ์เด็ดอัมเอสดาฮานนะท่านผู้ชมที่เคารพครับจัดกันไปให้ท่านท่านผู้ชมได้ของดีๆกันไปแบบนี้ก็จะได้ชื่นชมกันไปนะท่านได้ของดีไปไปปลูกผมก็ชื่นใจจะได้ไปเที่ยวกัน <laughs> ท่านก็จะได้ไปเที่ยวได้ขายได้จำหน่ายได้ทานเองบางคนบอกว่าเอาเก็บไว้ทานเองแหละเชียนเอ้ยไม่อะไรมากมายเพราะว่าอะไรเพราะว่าแหมเราก็อายุมาแบบนี้ได้ปลูกมาแล้วจะได้ชื่นชมนะมันเป็นการยืดอายุของตัวเราเองเพราะว่าอะไรเพราะมีความสุขนะครับดูแลต้นไม้ไปมีความสุขกันไปอย่าหักโหมนะท่านท่านอาวุโสทั้งหลายนะครับจะได้ลูกสวยๆสีสวยๆแบบนี้ นาอัมเอสดาฮานนะครับได้ไปเจริญเติบโตอยู่ในพื้นที่สถานที่ของท่านล่ะอ่านะครับได้ทุกพื้นที่นะผู้ชม เพราะว่าเขามาปรับเข้ากับสภาพอากาศสภาพภูมิประเทศของบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นลูกของเขาการเจริญเติบโตของต้นของเขาแข็งแรงจะได้ออกจะได้ผลตามระยะเวลาแต่ต้องเป็นสภาพพื้นที่ด้วยนะบางพื้นที่ออกเร็วบางพื้นที่ออกช้า บางพื้นที่ก็ เขาเรียกว่าอะไรออกก่อนเขาเลยนะครับนะอยู่ที่การดูแลของเราด้วยเป็นส่วนหนึ่งแหละอีกส่วนหนึ่งก็เป็นสภาพภูมิอากาศ นะสภาพพื้นที่ของเราน่าจะเป็นส่วนช่วยทำให้เขาออกเร็วกว่านะครับแต่ว่าออกแน่เพราะว่าสายพันธุ์ของอของเราเนี่ยมาปรับเข้ากับ ภูมิอากาศภูมิประเทศของบ้านเราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชมทิวทัศน์แมกไม้สายลมชื่นชมธรรมชาติเพลินตาชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหาพักผ่อนสุขสมอุราเรามาเที่ยวไทย